สวัสดีครับ ผมจะพาท่านมาเที่ยวงานแสงสีเสียงที่ ศรีราชานะครับ ซึ่งมีงานวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ซึ่งผมมาวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด ก็ สองทุ่มครึ่ง คนยังแน่นอยู่เลยนะครับ ท่านดู นี่คือปากทางเข้านะครับ ถนนเส้นนี้คือถนนที่จะไปเกาะลอยนะครับ ท่านดูคนก็มาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยเห็นไหมครับ สองทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ ตอนนี้คนยังเยอะอยู่เลย ฝั่งซ้ายนี่อะไรไม่รู้ผมไม่เคยมา ผมก็ไม่รู้นะครับ สวยงามทีเดียว และท่านดูคนครับคน เยอะมากเลยครับ เสียดายนะครับสี่ห้าหกวันก่อนฝนตก คนก็ ไม่รู้มากันหรือเปล่า ผมมา เก็บภาพได้วันสุดท้ายนี้แหละครับ ตรงนี้มืดๆเดี๋ยวเราไปดูตรงสว่างๆกันดีกว่านะครับ อ่าดูวิวฝั่งขวาก่อนเลยนะครับ ดู เห็นไหมครับ ตรงไกลๆนั้นเขียนว่าเกาะลอย โอ้ประชาชนนักท่องเที่ยวมากันเยอะมากเลยนะครับ ในวันนี้ วันสุดท้ายนะครับ วันสุดท้ายคนก็ คงจะเยอะดูไกลๆนู่นเกาะลอยนะครับ กลางวันก็สวยนะครับ กลางวันก็น่าเที่ยว ผมเคย มีคลิป อยู่หลายคลิปนะครับ ที่นี่มีกวนอิมสวยๆ แล้วที่ผมกำลังเดินอยู่นี้เป็น ถนนคอนกรีต สมัยก่อนเป็นไม้ไผ่อ่ะขออภัยครับเป็นไม้ กระดานสอง สองสามแผ่นเองนะครับ เดี๋ยวนี้ดูสิครับ ปรับปรุงไปโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ ครับท่านเห็นไหมครับ โอ้ยน้ำพุสี สวยนะครับโอ้โหลมแรงจริง ถ้าเกิดมีเสียงแทรกขึ้นมาก็ขออภัยนะครับ ไมค์ของผมก็ถือว่า ยัง มีเสียงลมแรงจริงๆเลยนะครับ ตอนนี้ มาดูสิครับโอ้โห นักท่องเที่ยวมากัน มากมายเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามาจากไหน อันนี้นะครับที่จอดรถก็ หายากมากเลย นี้ผมเอารถเครื่องมาถึงจอดได้ไม่งั้นหมดสิทธิ์แน่เลยนะครับ ท่านดู เห็นไหมครับสวยไกลๆนั่นสวยเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆกันนะครับ นี่ครับดูนะครับตอนนี้คนมาถ่ายรูปกัน เขาบอกว่ามหัศจรรย์มหัศจรรย์ใต้น้ำแล้วก็มีระวังแสงเลเซอร์อะไรนะครับตรงป้ายเมื่อกี้เขาบอกไว้นะครับเราไปดูเขาทำกันยังไงแต่คนดูคนมาถ่ายรูปกันเยอะเลยนะครับ สวยงามทีเดียวเลยนะครับดู โอ้โหอัศจรรย์นะครับอัศจรรย์มากเลยนะครับดูสิครับ เหลือเชื่อนะครับเหลือเชื่อจริงๆนะครับใน จังหวัดชลบุรีเรามีอะไรดังโอ้โหดังไปทั่วเลยนะครับ เดี๋ยวปีหน้าผมจะมาเก็บภาพใหม่ให้ท่านได้ชมนะครับ ตอนนี้สามทุ่มแล้วนะครับตอนนี้ วันสุดท้ายนะครับปกติงานวันสุดท้ายคนก็จะเยอะ แล้วตอนแรกนึกว่าเก็บร้านเก็บรวงไฟแล้วโอ้โหคนยังแห่เข้ามากันใหญ่ไม่ขาดสายเลยนะครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับ ผมเข้ามาถึงสถานที่แล้วนะครับเขาเขียนว่า ฝรั่งภาษา ฝรั่งเขียนว่าวิจิตรนะครับ Thailand Amazing Thailand นะครับดู วิจิตรน่าจะวิจิตรวิสดารอะไรอย่างนี้นะครับดูคนมาถ่ายรูปกันไม่ขาดสายแล้วนะครับ ตรงนี้คือสวนสาธารณะเกาะลอย นี่ฮะกลางวันก็น่ามาเที่ยวนะครับ มีองค์กวนอิมมีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ เสียดายไม่ได้ถ่ายป้ายเพราะว่าคนเยอะมากเลย เราจะไปรอเขาก็คงไม่ได้นะครับ ดูสวยมากเลยนะครับ ชลบุรีเรานี้ไม่ใช่ของเล่นเลยนะครับดูครับ ข้างบนนั้นเป็นเกาะลอยนะครับเป็นวัด
ดีๆกันด้วยนะคะ
ซึ่งผมเคยทำคลิปขึ้นไป
นะคะในเวลา
ชมมาแล้วดูซะก่อน
ค่ะหรือว่ายี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะก็ขอเชิญ
โอ้ แสงสีเสียงสวยงามมากนะครับท่านดู มันมีแสงเสียงอะไรผมยังไม่รู้นะครับตอนนี้ แล้วก็แค่ประดับประดับไฟนะแต่เราก็ไม่เป็นไรเรามาชม
สำหรับใครที่เดินเข้ามาภายในงานแล้วนะคะก็จะเห็นว่า
เพื่อจะได้
ต่อแถว
ดูความงดงามนี่ต้นไม้อะไร
ด้าน ในจุด เป็นจุดที่ต่อแถวเพื่อเข้าดูการแสดงที่สามสี่ห้าค่ะซึ่งบนสะพานพุทธแห่งนี้นะคะ
สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับดู เห็นไหมครับ ข้างบนข้างบนดูวัดบนวัดข้างบนมีวัดนะครับสวยงามโอ้ยดู
มีการประกาศไว้นะคะ
โหสุดยอดเลยนะครับดูสิครับ
ร้อยคนค่ะจุดนั้นก็เลยต้องมีการ ต่อแถวนะคะ
เอ๊ะไฟ
ตีคิวกันเข้าสะพานนะคะเพื่อความปลอดภัยของทุกๆท่านนะคะ
อันนี้มันมันเป็นควันนะครับไม่มีไฟลุกนะครับ
แต่หากใครที่อยากต่อแถวไม่เป็นไรค่ะรอบงานของเราค่ะมีการจัดแสดงแสงไฟบริเวณนอกสนามสี่ห้าทั้งหมด
แต่ลักษณะเหมือน เหมือนไฟลุก จะดูนะครับโอ้โห ดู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 เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินไปนะครับไปเล
ห้าจุดด้วยกัน
ย ไปดูซิคืออะไรตรงนี้นะครับ เป็นลักษณะเหมือนเวทีหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆกันดีกว่านะครับ สวยงามนะครับโอ้แสงสีเสียแสงสีสวยงามมากเลย นี่เขาเขียนไว้นะครับว่าศรีราชาเห็นไหมครับศรีราชาและที่นี่โอ้ย เขามาดูอะไรกันผมยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมต้องเข้าไปใกล้ๆจะได้รู้นะครับว่าตรงนี้เขาเข้าคิวดูอะไรกัน อ๋อเขาน่าจะเข้าคิวดูอะไรกันสักอย่างนะครับ ท่านดู เดี๋ยวผมจะถามเขานะครับว่าเขาเข้าคิวดูอะไรกัน นี่ดูซะก่อนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะถามเขา นี่ครับตอนนี้ผมจะพาท่านไปชมนะครับเขาบอกว่ามีแสงสีเสียงเล่นอยู่ตรงนี้นะครับนี่เขาบอกรับน้ำหนักได้ไม่เกินหนึ่งร้อยคนนะครับตอนนี้ผมได้เข้ามาแล้วดู นี่ตอนนี้กำลังเข้ามาคิวไม่ยาวนะครับแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวท่านจะได้ชม ผมจะถ่าย ให้ท่านชมนะครับตอนนี้บนสะพาน เออก็สร้างดีนะครับดูสิครับ ศรีราชาเห็นไหมครับศรีราชา แหมเพลงหน้าลงไปดิ้นกันจริงๆเลยนะครับดูสิครับสวยแค่ไหนศรีราชาแล้วดูตรงนั้นเรือนะครับเรือ วิจิตรนะครับภาษาฝรั่งเขียนว่าวิจิตร เขาเดินมาดูอะไรผมยังไม่รู้เลยนะครับที่ตอนนี้ นี่สวยนะครับสวย นี่ไม้ครับไม้สะพานไม้ตอนนี้นะครับ นักเที่ยวทั้งท่องเที่ยวมากันเยอะนะครับ ที่ผมถาม มีนักท่องเที่ยวบอกมาจากกรุงเทพนะครับ นี่ดูเพจของเขาจึงได้รู้ นี่มาถึงตรงนี้ สงสัยดูไอ้น้ำนั่นแหละมั้ง ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมดูก่อน นี่วิจิตรนะครับสวยงามทีเดียว เกาะใต้น้ำมหัศจรรย์นะครับเรือแห่งวิถีประมงเดี๋ยวผมถ่าย นี่ครับท่านดูผมถามเจ้าหน้าที่นะครับเขาบอกว่าดูม่านน้ำนะครับเราไปดูเลยเดี๋ยวหมดเวลา เนี่ยดูดูดูเห็นไหมม่านน้ำสวยไหมครับ กว่าผมจะรู้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับดูสิครับ มิน่าเมื่อกี้ยืนมีละอองน้ำมาหาผมนะครับ ดู เรารีบเดินไปเลย มิฉะนั้นเดี๋ยวอดดูม่านน้ำนะครับ วันนี้ก็ให้แค่หนึ่งร้อยคนเท่านั้นเอง อ๋อมาดูตรงนี้เองนี่เรารีบไปถ่ายนะครับ
ความละเอียดของทะเล
เห็นไหมครับสวยนะครับดู
เป็นความงดงามที่มหัศจรรย์อยู่ในสมุทรปราการ
ศรีราชานะครับที่นี่ โอ้ยผมก็มัวแต่ถ่ายรูป
ความอุดมสมบูรณ์
ดูสิครับสวยประมาณไหนดูเอาแล้วกัน
ที่ควรค่าแก่การหวงแหนและรักษาเอาไว้ เป็นอัญมณีไทย ที่แท้จริงแห่งท้องทะเล
มีบรรยายด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายตรงนี้ดีกว่า เห็นไหมครับ สวยไหมครับโอ้โหสวยมากเลยนะครับดู ตอนนี้เห็นปลาโลมาแล้ว อย่าเพิ่งหมดนะอย่าเพิ่งหมดนะผมเพิ่งเข้านะ วิจิตรครับวิจิตร สวยนะอ้าวจบ เอาละครับเราก็ดูช้าไปนิดนึงสวยงามนะครับดูสิครับสวยมากเลยครับ อัศจรรย์ดีนะครับแหมผมดูแล้ว สวยงามทีเดียว เข้าใจทำนะครับ เห็นไหมครับ เข้าใจทำนะครับสวยมากเลย ศรีราชานะครับมีอะไรดีๆศรีราชามี มี มีชื่อก็คือสับปะรดหวานฉ่ำนะครับ ถ้าท่านมาเที่ยวชลบุรีมาแวะศรีราชา ก็มาซื้อสับปะรดไปรับประทานมีชื่อเสียงมากเลยนะครับ สวยนะครับท่านดูสวยมากเลย เห็นไหมครับเขาทำยังไงเก่งมากเลยนะครับดู ต่อไปคงจะเลียนแบบกันน่าดูเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีน้ำให้ ให้เล่นด้วยนะครับ แหมมีปลาว่ายอยู่ตลอดเลยนะครับ ดูนักท่องเที่ยวมากันเยอะเลยนะครับดูโอ้โหมายืนดูกัน นี่ครับ ตึกรามบ้านช่องตึกก็สวยๆนะครับ เป็นภาพแห่งความความงดงามอย่างยิ่งเลย นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันนะครับ ผมให้ท่านชมอีกมุมหนึ่งนะครับดู เออมีอะไรแปลกๆนะครับดูสิครับ นี่มันคือสีที่ก็ แสงที่ก็ฉายมานะครับ แล้วดู นักท่องเที่ยวมา มาดูกันเยอะเลยนะครับดู มหัศจรรย์ใต้น้ำนะครับ โอ้โห นี่ดูนักท่องเที่ยวมา ชมอะไรกันเยอะแยะเลยเดี๋ยวเข้าไปชมกัน อันนี้อันนี้ของจริงสวยกว่าอันนี้ก็ สีสันสวยถ่ายรูปสวยเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเราไปดูในท้องทะเลที่มีความสวยงาม ดีกว่าฉะนั้นเราต้องรักธรรมชาติอย่าทำลายธรรมชาตินะครับ โอเคนะครับ เวทีก็สวยนะครับดูเวทีแต่เขา
ขอเรียนประชาสัมพันธ์นะครับทุกท่านที่เดินอยู่ใน
ทำไมภาพมันเป็นสีขาวแต่
บริเวณเกาะลอยรอบๆณเวลานี้นะครับมาร่วมกันนะครับ
แต่ของจริงสีเหลืองสวยงามมากเลยนะครับ
เดินเข้ามาร่วมกันได้เลยนะครับ เรามีเจ้าหน้าที่ในูการที่จะจัดทีมให้กับท่านเพื่อร่วม
ด ดูนะครับโอ้โหเสียดาย
ในพิธีนี้นะครับอันเป็นพิธีที่
นั่นนั่นนั่นเหลืองแล้วเห็นไหมครับ
รวมแสดงพลังของชาวอำเภอศรีราชาและก็ของชาว
เราไปดูต้นไม้ดีกว่านะครับต้นไม้ก็สวย นี่อันนี้บนบนบนวัดนะครับเป็น ตรงนี้แหละครับที่เรียกว่าเกาะลอย เห็นไหมครับดูสวย โอ้โหที่นี่ทำจัดงานประสบความสำเร็จมากเลยนะครับ สวยงามทีเดียวน่ามาเที่ยวนะครับ ทุกท่านมาเที่ยวกันนะครับ แต่ก็ต้องคงจะเป็นปีหน้าแล้วนะครับปีนี้คง หมดเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูตรงสี สีเสียงนะครับ
ท่านที่เดินอยู่ภายในรอบๆเกาะลอยณตอนนี้เดินเข้ามาได้เลยนะครับ
โอเคนะครับ นี่ผมเดินมาถึงตรงนี้นะครับ คนมาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยดู เด็กๆเล็กๆก็มากันนะครับดู โดยเฉพาะวันนี้วันอาทิตย์พรุ่งนี้วันหยุดอีกด้วย สวยงามมีปลาอะไรเต็มไปหมดเลยท่านดูนะครับ เขาก็มาถ่ายรูปถ่ายอะไรเก็บภาพไว้ อย่างดีทีเดียวดู ก็เดี๋ยวนี้ถ่ายรูปกัน แบบสบายๆนะครับ
เอาไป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 
นักท่องเที่ยวไม่รู้จักหลับจากนอนตอนนี้สามทุ่ม กว่าแล้วนะครับ บนนี้นะครับถ้ากลางวันจะสวยเดี๋ยววันไหนผมจะพาท่านขึ้นไปนะครับ เพราะน่าจะคนแน่นมากเลย สามทุ่มกว่าแล้วยังมีคนอยู่นะครับ เคยมีคลิปหนึ่งแล้วแต่เดี๋ยววันไหนจะมาถ่ายอีกนะครับ นี่เป็นแสงสีอีกมุมหนึ่งนะครับดูเขาฉายแสงออกมานักนักท่องเที่ยวก็ออกมา เล่นสนุกสนานกันนะครับ มี เต่ามีอะไรก็ที่นี่นะครับเมื่อก่อนนี้มีเต่า ตัวใหญ่มากตอนหลังก็เอาไปให้กับกองทัพเรือหรืออะไรเนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจนะครับ เรียกว่าการท่องเที่ยวที่สนุกสนานในวันนี้เหมือนกันนะครับ นี่ท่านดูนะครับโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับ ผมเคยถ่ายคลิปหนึ่ง นี่ตรงนี้เป็นจุดเด่นเลยนะครับเดี๋ยวไปดู ตรงนี้ก็จะมีกวนอิมหรือกวนอูอะไรนี่นะครับเดี๋ยวดูกันนะครับ ฝั่งขวาผมก็เป็น พระอะไรไม่รู้จำไม่ได้แต่คนเข้าไปเยอะเลยนะครับวันนั้นมายังไม่ได้เปิดให้คนเข้า นี่ครับ นี่องค์กวนอิม กลางคืนทำไฟสวยงามทีเดียวเลย มีการละเล่นด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเขาเล่นอะไรกัน มาเรียกว่าเป็นงานใหญ่พอสมควรทีเดียว เห็นไหมครับกวนอิม กลางวันก็มาไหว้นะครับสวยงาม จำได้ว่า ถ้าผมจำผิดขออภัยนะครับมีหมอปลายเคยมาไหว้ที่นี่นะครับมาขอ พรขออะไรต่างๆที่นี่นะครับสวย เห็นไหมครับ เพราะเรายกมือไหว้นะครับนี่คือองค์กวนอิมซึ่งมีความงดงามอย่างยิ่งเลยท่านดูนะครับ เห็นไหมครับสวยงามตรงนี้อยู่ริมทะเล เห็นไหมครับนักท่องเที่ยวมากันไม่รู้จักขาดสายนะครับ สามทุ่มกว่าแล้วตอนนี้ก็ยังมีคนแน่นหนา นี่ท่านดูว่างดงามเพียงใดนะดู เห็นไหมครับสวยมากเลย โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกอันหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ผมถ่ายให้ท่านชมนะครับที่ตรงนู้นคือกวนอิมนะครับ วัดไหนก็ตามมีกวนอิมแล้วก็ต้องมีกวนอูนี่ครับ องค์นี้คือองค์กวนอูนะครับนี่ เห็นไหมครับภาษาจีนเขียนว่า กวงเซียตีกุงแปลว่า กวนอูนะครับโอ้เทพเจ้ากวนอูดูสร้างด้วยความสวยงามอย่างยิ่งเลยครับ สีขาวนะครับไม่มีสีสัน ที่นี่นิยมใช้สีขาวนะครับสวยงาม แล้วก็ตรงนี้เป็นอะไรเดี๋ยวเราไปชมกัน กลางวันก็สวยนะครับกลางคืนก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง ดู เพลงเพราะซะด้วยนะครับ แต่หวังอย่างยิ่งว่า ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ ไต่เซียงนะครับเซียน เซียนอ่า แสะอึ้งนะครับดู เมื่อก่อนนี้ผมมาตรงนี้ยังไม่ได้สร้างเลยตอนนี้สร้างขึ้นมา เดี๋ยววันไหนมาเก็บภาพให้ท่านชมอีกนะครับ วันไหนมาถ่ายให้ท่านดูนะครับดู สิบสองนักสัตว์นะครับดูครับ โอ้ยเป็นงูเลยเป็นงู โอ้ยเป็น ดีนะครับแหม คนนักท่องเที่ยวก็มากัน สนุกสนานกันเลยนะครับดูข้างบนก็เป็น และตรงนี้เป็นองค์อะไรเราไปดู อันนี้ข้างบนเป็นดวงตานะครับมีดวงตาด้วยเห็นไหมครับ มีดวงตาวิหารสี สิทธิ มุรทาวารีครับ เป็น ลักษณะเหมือนอินเดียนะครับไม่แน่ใจนะครับ เห็นไหมครับท่านดูมีคล้ายๆอินเดียเลยเห็นไหมครับ ภาษาก็อินเดียอินเดียนะครับ โอเคนะครับ ไปดูแสงสีเสียงกันต่อ ผมเก็บภาพสวยๆให้ท่านชมจนหมดแล้วนะครับ งานวิจิตรนะครับเขาเขียนว่าวิจิตร นี่ผมขอทิ้งท้ายตรงนี้นะครับมันภาพตุ๊กตุนตุ๊กตางามๆแล้วผมขอ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้รูป พระที่อยู่บนเขานั้นสวยงามอย่างยิ่งเดี๋ยววันไหน มีโอกาสจะมาเก็บอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวยงามทีเดียว ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ